มาดูต่อนะคะ
นี่ตรงคุณมาอะไรมาทาไว้
เอา ฮะเออ
ดูดิโอ้โหดูที่คุณไม่ต้องเติมเลย
ถลอกหมดเลยนะ
เออเนาะ
เอา มาได้ฟุตบอลลูกหนึ่ง
เอาเอา
เอา เอาบอลหนีเอาหนีไว้
เอา เอาดีแล้วเอา
หนีเอาค่ะ
เอา
บอล
เอา
เอา
เอา เอา เป็นไงจะชนะเอา
หาบอลไม่เจอ
เอา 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 เอาเอา
ไหนไหนลูกบอลไปไหนเอาหาลูกบอล อีอีครับครับ ถ้านอนลงไปนี่ไม่เห็นเหรอ มิดเลย บอลหนี หายไปไหนเอาบอลหายไปไหน โอ้อ๋อ
เอา เอาเอา
เอา
อะไรอีก
คัน ได้แล้วจับบอลได้แล้ว จับบอลได้แล้วเอาบอลหายบอลหาย
เอา เอา
เอา
เอาดึงกันโดนไหม
เอา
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 เอาเอา
เอาเอา
เอา
เอา
น้ำว่า
เอาเอา
เอา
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 บอลหายหาบอลไม่เจอ
เอาอีก
ออกมาอีก
เข้ามาอีกเอา
อ่ะ เอา เอา ถู อืม อืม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  ถูจนหนังขาดหมดแล้วลูก อืมอืม เข้าไหม อืม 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 เออตุ่ม
เอาเอา เอากดไปเอา
ครับ
เอาเอา
ครับ
เอา หาเจอไหมเอา
หาบอลเจอไหม แม่บอลหาย
เอา
แม่ครับบอลหาย
เอา
เย็บอุ้ย เอ้ย
เข้าด้วยมันทำมันเยอะๆเลยเลย
อืม อืม เอ้ย เอา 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 นี่แตก สนุกโอ้เปียกโอ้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 หาบอลไม่เจอ โอ้หาบอลไม่เจอ โอ้ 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 เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอา เออ เอาแล้วขี้ดื้อเอา ขี้ดื้อน้อยเอาใหญ่เลยเอา เอาเตะ ไหนล่ะลูกบอลหาย เอ้ยเออเจอแล้วเตะ เออ เออ เจอ เตะ นี่ไป เอา อากาศ ปึ้มเอ้ยจับได้แล้ว อืม ก็ ซี่โครงแม่จะหักลูก เอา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  หนูก็ทำดีๆหน่อยลูกหนูจะเข้าหนูจะออก เดี๋ยว ไปเอา ทำไม เป็นยังไงเติมพลังเหรอ
นี่
นี่นี่เป็นไง เอ้ยท่ามุดท้องแม่พลอย
แล้วมีเลือกดินไปแล้วก็ไปลง ในน้ำอีก
แม่หนีบไว้ไม่ให้กินเอาหิวนม
เติมพลังก่อน
เติมพลัง เล่นนานแล้วเติมพลังก่อน แม่กับลูกคนละสีกันเลย เติมพลังนานๆหน่อย ให้น้ำเต็มถังก่อน จะได้มีแรงซน ถ้ากินเป็นตาแซ่บแท้ นะดูดเอิ๊ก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 
งานเยอะพวกมึงเนาะ เห็นคนมา
เติมพลังเสร็จแล้ว ลุย เอา ร้อน อืม อืม <laughs> เอ๊ะหาเจอแล้วเอ้า ไม่หาย เอา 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 อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมตุ้มเออ ทำไมมันวิ่งหนีได้แล้วแม่ <laughs> บอลหนี เอา
เอาเอาใจกูดีกว่า
อืมอืม อืม อืม อืม
ตามตามตามมาทันเลย
อืม
ตามตามมาเลยตาม นี่เอาเอาเอาตามมาทันเอา
อืม
เอาเอาถ้าจับได้เอา
อืม
กดอย่างเดียวเอาเอาจับได้มาเอา
อืม
เอาเอานอนลง
จับบอลไม่ได้
ขับเลยเออเอาเตะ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 เอาเตะ
เอ อ
เตะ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 